ดูเหมือนมีแมวตัวหนึ่ง กำลังนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านของใครสักคน ซึ่ง ทุกคนอาจจะรู้ชื่อของมัน และใช่ เธอคือ หมอนทองนั่น ในตอนเช้าสดใสของวันหนึ่ง แน่นอน ดูเหมือนว่าเจ้าหมอนทองนั้นจะออกมาเดินเล่นด้านนอกสินะ และนี่แหละครับคือหมอนทอง หมอนทองเป็นแมวที่ คล้ายๆกับแมวปกติทั่วไป เพศเมีย สามสี ไม่ทราบว่าพันธุ์อะไร เพราะว่าจำไม่ได้ 555 ช่างมันเถอะ ทีนี้เราจะมาทำความรู้จักมันให้มากขึ้นกัน หมอนทอง อายุประมาณ 3 ปีหนักกิโลไม่รู้จำไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้าตอนไหนมีข้อมูลอัปเดตแล้วจะมาให้ละกันนะ ซึ่งก็เหมือนแมวทั่วไปกลัวน้ำ แต่หมอนทองจะมีอาการกลัวยานพาหนะที่มีล้อด้วยนะ ก็ มาพูดถึงลักษณะนิสัย กันนะครับ ซึ่งหมอนทองก็จะอยู่ในประเภทชอบสังสรรค์ครับ หากใครไม่เข้าใจ ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกว่าแมวหมาพวกนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 บุคลิกครับ อย่างแรกคือประจนภัย สายประจนภัยก็คือชอบอยู่นอกบ้านนะครับ ซึ่งบ้านของผมก็จะเป็นเลี้ยงแบบเปิดนะครับ ส่วนประเภทที่ 2 คุณหนู อันนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าจะชอบอยู่แต่ในบ้าน และประเภทที่ 3 สังสรรค์เหมือนหมอนทองนะครับ ก็คือชอบทั้งอยู่ในบ้านและอยู่นอกบ้านนะครับ อะไรประมาณนี้ เอาตามที่ผมเข้าใจนะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยละกันนะครับ หมอนทองจะเป็นพวกชอบเลือกกินแบบมากๆนะครับ เลือกกินเหมือนใครบางคนที่กำลังพูดอยู่ ซึ่ง หมอนทองจะกินแค่มีโอที่เป็นซองสี ฟ้าหรือเปล่าครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะกินว่า แค่อันนี้เท่านั้น ถ้าอันอื่นเนี่ยมันจะไม่กินนะครับ ซึ่งเวลาที่หมอนทองชอบออกนอกบ้านเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันไปเจออะไรมาบ้างนะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเราก็พบว่ามันอาจจะไปกัดกับแมวตัวอื่นนะครับ แต่ว่า สภาพมันก็ยังไม่เป็นไรนะครับ หมอนทองเนี่ยจะดิ้นรนต่อสู้ แล้วก็แบบว่า ดื้อมากนะครับ เวลาสมมติว่าจะหยอดเห็บหยอดนิดเดียวนะครับ มันก็วิ่งหนีไปแล้วนะครับ แล้วก็ เวลาจะอาบน้ำเนี่ย เวลาอาบน้ำนะครับ มันก็จะ แบบดิ้นแล้วก็จะข่วนเลยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ เพราะว่า มันก็นานแล้วนะครับที่ล่าสุดที่อาบน้ำให้หมอนทองนะ ก็ ประมาณนั้น โอเค ซึ่ง ความน่ารักของหมอนทองนั่นก็คือ เป็นแมวนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับ บางคนหรือคนบางคนเนี่ยก็ แน่นอนว่าเป็นคนรักแมวนะครับ ก็จะผูกพันกับแมว ซึ่งผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ซึ่ง เหตุผลที่มันได้ชื่อว่าหมอนทองเพราะว่าบ้านผมเนี่ยปลูกทุเรียน ซึ่งทุเรียนที่เนื้อหอมและสีทองก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองก็เลยให้มันชื่อว่าหมอนทองนั่นเองครับ โดยเราไปเจอมันมาได้ไง ก็ เราเนี่ยเจอหมอนทองที่ สวนผักเล็กๆข้างบ้านนะครับ ตอนมันยังเล็กได้ประมาณ3 เดือนแล้วมั้ง ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เดี๋ยวถ้า ผมมีข้อมูลแบบจริงจังแล้วเนี่ย ผมจะมาเล่าอีกทีนะครับ และ ที่สวนผักที่ผมบอกหมายถึงเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ 3 2 1 นี่แหละครับ คือที่ที่พวกเราเจอหมอนทองครั้งแรก ก็นี่จะเป็นสวนผักเล็กๆ ของที่พ่อแม่ผมทำไว้นะครับ เราเจอมันตอนที่มันยังตัวเล็กๆ ไม่รู้สานะครับ เหมือนผมเลย ซึ่ง มันเนี่ยก็มาร้องเหมียวเหมียวนะครับ แล้ว พ่อผมน่าจะได้ยินมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ จากนั้น เราก็เล่นกับมันนะครับ ตอนเช้าวันต่อมาก็เล่นกับมันแบบว่า คือพ่อแม่ผมน่าจะจับมันใส่ตะกร้าแล้วผมก็แบบว่า กับช่อฟ้าก็ไปให้ส้มมันอะไรประมาณนั้น ซึ่งเป็นการกระทำที่สกิบิดี้มากเลย นั่นแหละ เอาล่ะ ก็ นี่แหละครับคือจุดที่เราเจอหมอนทองงั้นเราไปดูเรื่องต่อไปกันดีกว่าว่าเรื่องต่อไปที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือ อะไรเอ่ย สิ่งที่ทุกท่านกำลังจะเห็นต่อไปนี้ก็คือหมอนทองปีนต้นไม้นะครับ รอดูเลย เอาละครับ มันกำลังหาจุดอยู่นะครับ แล้วก็ครับ แล้วก็นะครับ กระโดดขึ้นไปแล้ว แล้วก็ขึ้นไปบน ต้นทุเรียนนะครับ นี่ครับ ก็หมอนทองนะครับ ก็เราก็เห็นแบบนี้บ่อยนะ มันก็ชอบขึ้นไปบนกิ่งทุเรียนอะไรประมาณนี้ครับ แต่เสียวเวลามันขึ้นกิ่งเล็กนี่แหละดูกิ่งหัก ก็ประมาณนั้นแหละ ต่อมานะครับ เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง ประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงหมอนทองมานะครับ ก็ มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ หมอนทองเนี่ย ช่วงนี้นะมันจะค่อนข้างกินข้าวแบบหมูมานะ แบบว่ากินข้าวแบบเลอะหก จากจานนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ทั้งคนเลี้ยงแล้วก็คนดูแลนะ โอเค ต่อมานะครับ บางทีถ้าใครมีความรู้ก็ช่วยบอกนะครับ คือบางทีอะหมอนทองมันจะ ไงอยู่ดีก็ตาโตแล้วก็พุ่งนะครับ พุ่งแบบมีวันนึงที่ผมกำลังจะไปโรงเรียนแล้วหมอนทองอะมันอยู่ดีมันวิ่งไปไหนไม่รู้ไม่มีอะไรกระตุ้นมันเลย แล้วมันก็วิ่งชนไอ้ขวดน้ำนะครับแล้วก็มันก็วิ่งออกนอกบ้านไป แล้วก็หมอนทองยังมี การ ถ่ายอุจจาระและ ปัสสาวะที่ ไม่ค่อยถูกที่เท่าไหร่ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะดีขึ้นนิดนึงแล้วนะ แล้ว หมอนทองเนี่ยถามว่า เลี้ยงแล้ว รู้สึกยังไง ก็รู้สึกได้ครับ ผมก็รับได้มันไม่ได้แย่หรือว่ามันก็ไม่ได้ดีเกินไปนะ บางครั้งผมก็จะ เอาให้มันมาบนตักแล้วก็ลูบนะครับ อะไรประมาณนั้น เอาล่ะสวัสดีครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับ หมอนทองน่ารักไหมและ มีใครอยากเลี้ยงหมอนทองบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในสารคดีหมอนทองในตอนหน้าแล้วตอนหน้าครับเราจะพามาดู ที่อยู่อาศัยของหมอนทองนะครับ ว่าเป็นอย่างไร โอเคครับ สวัสดีครับ